ชีวิตของนักสืบเอกชนอย่างเมธไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่ใครหลายคนฝันเอาไว้ ในวัย 30 ต้นๆ เขากำลังเผชิญหน้ากับความล้มเหลวครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต คดีแล้วคดีเล่าที่เขาเคยทำสำเร็จ กลับกลายเป็นอดีตที่ห่างไกล ตอนนี้สิ่งที่เหลืออยู่คือหนี้สินที่ท่วมหัว ห้องพักโทรมๆที่มีกลิ่นอับชื้น และหนังสือพิมพ์เก่าๆ ที่เขาหยิบมาจากร้านขายของมือสองเพื่อใช้ห่อของ ชีวิตของเขาเหมือนจะไม่มีทางไปต่อ จนกระทั่งสายตาของเขาเหลือบไปเห็นพาดหัวข่าวเก่าๆ ที่ถูกห่อหุ้มวัตถุบางอย่าง คดีฆาตกรรมปริศนาแห่งไร่เมล็ดกาแฟ เขาอ่านพาดหัวด้วยความเฉยชา แต่ในวินาทีที่เขาสัมผัสกับตัวอักษรบนหน้ากระดาษเก่าๆนั้น โลกทั้งใบของเขาก็สั่นสะเทือน หัวใจที่เคยไร้ซึ่งความหวังเริ่มเต้นแรงขึ้น ไม่ใช่แค่ข่าวอาชญากรรมธรรมดา แต่มันคือประตูบานใหม่ที่กำลังจะเปิดออก ความสงสัยกระตุ้นให้เมธเริ่มค้นหาความจริงเบื้องหลังคดีปริศนาที่ถูกทิ้งร้างมากกว่า 20 ปี เขาใช้เวลาหลายวันในห้องสมุดเก่าๆ ที่เต็มไปด้วยเอกสารที่ถูกลืม กองหนังสือพิมพ์เก่าๆ ถูกรื้อค้นอย่างไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุด ทุกพาดหัวข่าว ทุกตัวอักษร ทุกภาพถ่ายขาวดำที่ถูกตีพิมพ์ในปีนั้น เขาไม่ยอมปล่อยให้รอดสายตาไปได้ ยิ่งค้น ยิ่งพบว่าคดีนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ซับซ้อนกว่าที่เขาคิด มีข้อมูลบางอย่างถูกตัดออกไปอย่างจงใจ มีพยานหลายปากที่หายตัวไปอย่างลึกลับ ทุกอย่างถูกจัดฉากอย่างแนบเนียน เพื่อทำให้คดีนี้ถูกปิดลงในที่สุด เมธรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังเดินทางย้อนเวลาไปในอดีต ตัวอักษรบนหน้าหนังสือพิมพ์เก่าๆ เหล่านี้เหมือนกำลังกระซิบเรื่องราวที่แท้จริงให้เขาฟัง ทุกๆหน้าที่ถูกพลิกไป เขาไม่ได้แค่กำลังอ่านข่าว แต่เขากำลังต่อจิ๊กซอว์ของความจริงที่ถูกซ่อนไว้ จากเงื่อนงำที่ซ่อนอยู่ในหน้าหนังสือพิมพ์ เมธเดินทางมาถึงคฤหสถานร้างของวุฒิซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยหลักในคดีฆาตกรรม สถานที่แห่งนี้ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี ต้นไม้เลื่อยพันจนแทบจะกลืนกินตัวอาคาร บรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินเสียงลมพัดผ่าน เมธเดินสำรวจไปรอบๆ เขาพบว่าประตูเหล็กถูกปิดล็อกอย่างแน่นหนา เขาพยายามมองลอดรั้วเข้าไป สิ่งที่เขาเห็นคือสวนที่รกเรื้อและหน้าต่างที่แตกหัก เขาตัดสินใจที่จะหาทางเข้าไปให้ได้ แต่ในขณะที่เขากำลังจะปีนรั้วขึ้นไป เขาสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็น มันคล้ายกับความรู้สึกที่เขาได้รับจากหนังสือพิมพ์เก่า มันคือความรู้สึกที่บอกเขาว่า คดีนี้มีบางอย่างที่เหนือธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวข้อง มันไม่ได้เป็นแค่การสืบสวนคดีธรรมดา แต่เหมือนเป็นการเดินทางข้ามมิติไปยังอีกโลกหนึ่ง เมธรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกดึงเข้าไปในกับดักของอดีตที่มืดมน เมธใช้เวลานานกว่าจะสามารถเข้าไปในตัวคฤหาสน์ได้ ในขณะที่เดินสำรวจ เขาพบห้องใต้หลังคาที่เต็มไปด้วยของเก่าที่ถูกทิ้งไว้ เขาค้นพบอัลบั้มรูปถ่ายเก่าๆ ที่ถูกซ่อนอยู่ใต้ผ้าคลุม เมื่อเขาเปิดออก เขาพบภาพถ่ายที่น่าขนลุก มันคือภาพของวุฒิกับแสงดาว ซึ่งเป็นเหยื่อในคดีนี้ ในรูปภาพที่ดูเหมือนเป็นรูปธรรมดา กลับมีเงาประหลาดที่สะท้อนจากกระจกด้านหลัง มันเป็นเงาของบุคคลที่สาม แต่ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้น คือในรูปภาพ เมธเห็นแสงเรืองแสงประหลาดที่ดวงตาของแสงดาว ซึ่งเหมือนกำลังส่งข้อความบางอย่างให้เขา มันเป็นสัญญาณที่มองไม่เห็นในโลกปกติ เมธรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องนี้ มีเงาจางๆ ของผู้คนในอดีตกำลังลอยวนอยู่รอบตัวเขา ความรู้สึกที่ว่าเขาไม่ได้อยู่ในโลกปกติ เริ่มชัดเจนขึ้น เขากำลังเดินเข้าไปในดินแดนระหว่างความจริงและความลวง จากเบาะแสที่ได้จากภาพถ่าย เมธจึงกลับไปที่จุดเกิดเหตุในอดีต ไร่เมล็ดกาแฟที่ถูกทิ้งร้าง สถานที่ที่เคยเป็นแหล่งเพาะปลูกที่มีชื่อเสียง ตอนนี้กลับกลายเป็นพื้นที่รกร้าง ในขณะที่เขากำลังเดินสำรวจอยู่ เขาเห็นเงาบางอย่างที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว มันเป็นเงาที่เกิดจากการรวมตัวของเศษหนังสือพิมพ์ มันเคลื่อนที่ราวกับมีชีวิต เมธรู้ในทันทีว่านี่คือผู้ที่พยายามขัดขวางไม่ให้เขาเข้าใกล้ความจริง เขาวิ่งไล่ตามเงาดำนั้นอย่างไม่คิดชีวิต เงาดำนั้นเคลื่อนที่ผ่านกำแพงเก่าๆ และซอกซอยที่แคบๆ แต่เมธก็ไม่ยอมแพ้ เขาใช้ความรู้ทั้งหมดที่เขามีในการไล่ตามเงาดำนั้นไป ในที่สุดเงาดำนั้นก็หยุดนิ่งและจางหายไปในอากาศ เมธรู้สึกเหนื่อยหอบ แต่เขาก็ได้รู้ว่านี่คือการต่อสู้กับพลังงานที่มองไม่เห็น เขาไม่ได้แค่ตามหาฆาตกร แต่เขากำลังตามหาความจริงที่ถูกฝังไว้ใต้กาลเวลา หลังจากรวบรวมหลักฐานและข้อมูลทั้งหมดที่เขาได้รับจากโลกเบื้องหลัง เมธกลับมายังห้องของเขา เขาใช้เวลาหลายวันหลายคืนเพื่อเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน เศษกระดาษหนังสือพิมพ์ที่เคยถูกมองข้าม ภาพถ่ายที่ดูเหมือนไม่มีอะไร และเงื่อนงำจากโลกที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน เขานำข้อมูลทั้งหมดมาแปะไว้บนผนัง แผนผังการสืบสวนถูกสร้างขึ้นอย่างประณีต ทุกอย่างที่เคยดูเหมือนไม่มีความเกี่ยวข้องกัน ตอนนี้กลับกลายเป็นภาพเดียวกัน เขารู้แล้วว่าใครคือฆาตกร เขาเริ่มเห็นภาพที่ชัดเจนของเหตุการณ์ในคืนนั้น การฆาตกรรมไม่ได้เกิดขึ้นในไร่กาแฟ แต่มันถูกจัดฉากขึ้น สถานที่ที่แท้จริงคือในคฤหาสน์ของวุฒิ ฆาตกรคือคนใกล้ชิดที่พยายามซ่อนความจริง เมธรู้สึกโล่งใจที่ในที่สุดเขาก็สามารถไขคดีนี้ได้ แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็รู้สึกว่าการเดินทางของเขาเพิ่งเริ่มต้น เขาได้เติบโตขึ้นจากนักสืบที่หมดหวังกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการไขคดีจากข้อมูลที่ถูกทิ้งร้าง ด้วยหลักฐานที่เขาได้รวบรวมมาอย่างละเอียด เมธเดินทางไปพบสารวัตรใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เขาพยายามนำเสนอข้อมูลทั้งหมดที่เขาค้นพบ แต่สารวัตรใหญ่กลับดูถูกและไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูด เรื่องหนังสือพิมพ์เก่าๆและเงาดำอะไรนั่น มันเหลวไหลสิ้นดี สารวัตรใหญ่กล่าวด้วยน้ำเสียงดูหมิ่น คดีนี้ปิดไปนานแล้ว เมธไม่ยอมแพ้ เขาพยายามอธิบายว่าหลักฐานที่เขาได้มานั้นมีที่มาที่ไปอย่างไร เขาไม่ได้เพียงแค่ต้องการความเชื่อจากตำรวจ แต่เขาต้องการความยุติธรรมให้กับเหยื่อ ในที่สุด สารวัตรใหญ่ก็ยอมให้เขาทำคดีนี้อีกครั้ง แต่ก็ยังคงมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย เมธรู้ว่านี่คือโอกาสสุดท้ายของเขา เขาต้องพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าสิ่งที่เขาทำนั้นไม่ได้ไร้สาระ การขึ้นศาลเป็นครั้งแรกในชีวิตของเมธ เขาไม่ใช่ทนายความ แต่เขาคือผู้ที่นำหลักฐานสำคัญมาเปิดเผย เขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เขาได้ค้นพบจากหน้าหนังสือพิมพ์เก่าๆ และจากโลกที่เขาได้เข้าไป เขาอธิบายถึงวิธีการที่ฆาตกรใช้หนังสือพิมพ์เพื่อซ่อนความจริง ทุกคนที่อยู่ในห้องพิจารณาคดีต่างก็เงียบฟัง อดีตที่เคยถูกฝังไว้กำลังถูกเปิดเผยอีกครั้ง ใบหน้าของผู้ต้องสงสัยเริ่มซีดเผือด ทุกครั้งที่เมธพูด ใบหน้าของผู้ต้องสงสัยก็ยิ่งแสดงออกถึงความหวาดกลัว เมธรู้สึกได้ถึงชัยชนะ มันไม่ใช่แค่ชัยชนะของเขาคนเดียว แต่เป็นชัยชนะของความยุติธรรม ในที่สุดผู้ต้องสงสัยก็ยอมรับสารภาพ ความจริงที่ถูกซ่อนไว้มานานหลายปี ในที่สุดก็ถูกเปิดเผย หลังจากคดีสิ้นสุดลง เมธเดินทางไปยังสุสานเพื่อวางดอกไม้ให้กับแสงดาว เขารู้สึกเหมือนเขารู้จักเธอมานานแสนนาน เขารู้สึกเหมือนเธอคือเพื่อนที่เดินทางไปกับเขา ตลอดการผจญภัยในโลกหนังสือพิมพ์เก่าๆ เมธก้มลงและพูดกับหลุมศพว่า ความจริงถูกเปิดเผยแล้วนะ ในวินาทีนั้น เขารู้สึกถึงความสงบที่แท้จริง ชีวิตของเขาไม่ได้เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป เขาไม่ได้เป็นแค่เมธนักสืบที่สิ้นหวังอีกแล้ว เขาคือเมธผู้ที่กล้าหาญพอที่จะเดินทางข้ามมิติเพื่อนำความจริงกลับมา เขารู้แล้วว่าความล้มเหลวที่เขาเคยเผชิญหน้า ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต เขาได้เรียนรู้ที่จะยอมรับความบกพร่องของตัวเอง และใช้มันเป็นแรงผลักดัน การเดินทางในครั้งนี้เปลี่ยนเขาไปตลอดกาล หลังจากนั้นไม่นาน เมธก็กลายเป็นนักสืบเอกชนที่มีชื่อเสียง คดีที่เขาทำไม่ได้มีแค่การไขปมอาชญากรรม แต่เป็นการช่วยให้วิญญาณของผู้ที่ถูกลืมได้รับความยุติธรรม เขาไม่เคยลืมหนังสือพิมพ์เก่าๆ ที่เปลี่ยนชีวิตเขา เขานำมันมาใส่กรอบอย่างดีและแขวนไว้ในสำนักงานของเขา มันคือเครื่องเตือนใจว่าความจริงนั้นซ่อนอยู่ทุกที่ และความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ มันคือโอกาสที่จะเติบโต ถ้าคุณชอบการไขปริศนาที่ซับซ้อนแบบนี้ และอยากร่วมเดินทางไปกับเราในโลกของหนังสือพิมพ์เก่าๆ ที่เต็มไปด้วยความลับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกๆ เรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าให้ฟัง และถ้าคุณมีคดีเก่าๆ ที่อยากให้เราไปสืบสวน อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราไว้ด้านล่างนะ พบกันใหม่ตอนหน้าครับ